ก็ Discoveride นะ เราก็เลยต้องค้นพบความเป็นตัวตนนั่นก็คือเด็กปั๊มนะครับทริปนี้
ลูกค้าเยอะด้วยนะครับ
หลากหลายครับหลากหลายครับวันนี้ ครับผมหลังจากที่เราวิ่งผ่านนครสวรรค์
มึงตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรอ
มันก็ต้องใส่อารมณ์
มึงต้องกินกันเงียบ
หลังจากที่เราผ่านนครสวรรค์มานะครับ แล้วก็ผ่านกำแพงเพชรถ้าใครนะครับผมขึ้นเหนือนะฮะแล้วมาเที่ยงที่แยกทุ่งเศรษฐี
ๆค่อยๆพูดก็ได้
ให้เอาคนที่ไปนั่งตรงนู้นเลย
อย่าลืมร้านนี้เลยครับผมกินปลาทุ่งเศรษฐีนะฮะร้านนี้อร่อยครับ เจ้ากล้วยมาแล้วครับเจ้ากล้วย คุณต้องพูดว่าไงวะ
สำหรับใครที่เดินไปผ่านไปผ่านมา
นะครับ
ลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก๊วย
หนึ่งสอง
รีวิวเสาวรสหน่อยครับ
เสาวรสอร่อยมากค่ะแต่ไม่รู้จะกินยังไงค่ะต้องเอาลิ้น เข้าไปอย่างนี้
Nice.
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากสตรอเบอรี่บ้านมัน
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เล็กๆอร่อย สุกด้วย
มีคนมีคนขี้บ่นอยู่แถวนี้อีกหนึ่งคน
อ่ะเมื่อกี้โดนอะไรนะฮะ
ขี้วัวค่ะ คือเหนื่อยก็เลยเอาขาลงเสร็จปุ๊บก็เจอขี้วัวสดค่ะ เต็มๆเลยค่ะ ความเร็วที่ประมาณ เจ็ดสิบ ค่ะ ขี้วัวเต็มกางเกงเลยขอไปช้อปปิ้งกางเกงใหม่ก่อนนะ
รองเท้าเปื้อนไม่ล้างนะคะ
เหม็นมากเลย ซื้อใหม่ซื้อใหม่ วิธีใช้เงินแก้ปัญหาเอ้ย เอาเงินมาเปย์
เอาเงินมาเปย์ตำรวจ
ไปแค่ห้าร้อยอย่ามายุ่งกับฉัน
มาทุ่งบัวตองนะห้ามเด็ดดอกไม้นะคะ ถ้าอยากทัดหูหยิบมาทั้งก้านเลยค่ะ แล้วทัดอย่างนี้นะคะ โอเค เอาหูไปทัดที่ดอกค่ะ อย่าเอาดอกทัดที่หู โอเคนะคะ